สวัสดีค่ะ วันนี้มาซื้อของ มาซื้อของอีกแล้วนะคะ ให้เห็นแต่ผักนะคะ ไม่ต้องให้เห็นหน้า เบื่อหน้าตัวเอง ใบกะเพรา ให้ดูราคาผัก ผักบุ้ง ผักบุ้งนี่สามสิบห้าโคน ก็เกือบสองร้อยบาท คะน้านี่จะแพงมากค่ะ คะน้าสี่สิบห้าโคน สี่ห้ายี่สิบนะ สี่สามสิบสอง ก็แต่ละอย่างเกือบสองร้อยสองร้อยบาทเจ้าค่ะ ผักบุ้ง ตะไคร้ นี่ใบไอของที่มันแพงเนาะนี่ กระชายนี่จะทำขนมจีนที โอ้ยมีสะเดา เอาผักสะเดาก่อนนะคะ เอาสะเดาไปกินก่อน โอ้ สะเดาสามสิบหกโคน เอาไปสักกำหนึ่ง แล้วก็ซื้อกระชาย เอาไว้ทำขนมจีน
It's a little
ปะปะ อะ
where they have
อันนี้สะเดานะปะปะ สะเดา
sunflower.
อืมผักสะเดา bitter
Blommor.
veg yeah vegetable you okay Are you okay okay ปะปะ
You forget something.
อะไรชะอม ซื้อกระชายทำยาขนมจีน ดูนะวันนี้จะหมดเท่าไหร่ What do you think Papa today? What What you will What I will spend money with that with vegetable? ผัวนี่แกจะแบบ โอ้ยวันนี้เมียมาซื้อผัก วันนี้เมียมาซื้อผัก แกจะรู้สึก แบบว่า โอ้ยซื้อผักอีกแล้วเนาะเมื่อเท่าใดเนาะ <laughs> เมื่อเท่าใดเนาะซื้อผัก อืม เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้เด็กน้อยกินพี่น้อง สิทำก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวให้เด็กน้อยกินเจ้าค่ะ เต้าหู้เต้าหู้ ถ้าอยู่คุณผู้ชมเบิ่งไปนำเนาะเจ้าค่ะเนาะนี่แหละมันจะ ตรงนี้แหละค่ะมันจะเป็นร้านไทยที่ใหญ่ที่สุดแห่งสวีเดนมันจะอยู่ใกล้บริษัทพ่อน้องหนูนา ขนมอะไรมีเมิด ดูหมูยงหมูยอ แพนเค้ก ขนม โอ้ยกินกาแฟแล้วเนี่ยปวดท้อง ปวดขี้แล้วไปทีนี้กินกาแฟ ไอศกรีมไอศครีม สวัสดีค่ะ Good morning สบายดีเนาะ
สบายดีค่ะ
เห็นไหมเจ้าคะที่แม่ที่ยายนี่บอกบักเขียเนี่ยมันแพงพี่น้องเนี่ย บักเขียนี่มันแพงอยากให้เบิ่งน้ำอ่อนซ้อนบักเขียบ่สี่สิบสามคน ร้อยห้าสิบบาทนี่มันแพงเนี่ยบักเขียเนี่ยมะละกอ ร้อยสามสิบสองคนเห็นบ่มะกอพี่น้องบ่แม่นถึกๆร้อยสามสิบสองคนหน่วยหนึ่งก็สี่ร้อยบาทพุ่นนี่ สามร้อยสี่ร้อยบาทพุ่นนี่พี่น้องเฮ้ย ถ่ายไปก่อนให้เห็นเนาะค่ะเดี๋ยวค่อย ซื้อของดอกสตอเห็นไหมคะสตอหกสิบสองคูณ บักสตอหกสิบสองคูณพี่น้อง ฝากป้าป้าน้าๆกดไลค์กดแชร์คลิปกินให้นะแม่เด้อค่ะเพราะคลิปกินแม่หนูนาซื้อผัก อยากให้ท่านผู้ชมได้กินผักน้ำเห็นคลิปกินแม่หนูนาฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะแม่เด้อเจ้าค่ะ แม่หนูนาก็อยากให้ท่านผู้ชมได้กินน้ำแซ่บๆนั่นแหละ อ่ะ เอาเม็ดใหญ่ๆเดี๋ยวนี้เอาสองโอ้ยโทษที เอาสองกรัมเลย สองกรัมก็ร้อยกว่าร้อยยี่สิบร้อยกว่าโคน สามร้อยสี่ร้อยบาท ถ้าให้เห็นน้ำกันนอกเจ้าค่ะเนาะ เห็นคลิปกินแม่หนูนาฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้อค่ะอยากให้ท่านผู้ชมมีความสุขไปนำแม่หนูนาก็อยากให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้น้ำเนี่ย กำลังใจค่ะกำลังใจ กำลังใจ จากการกินผักก็ท่านผู้ชมป้าป้านา นากดไลค์กดแชร์ให้นั่นแหละเจ้าค่ะ เอาข้าวโพด ไปกินสุกี้กัน ข้าวโพดอ่อน
Ja, jag är skithungrig. Jag var med frugan på doktorn idag.
พริกไทยนี่เอาไปทำ พริกไทยนี่เอาไปทำไอ้นั่น
Jag är ju med i chattarna så jag ser ju vad som skrivs. Och då, nu, de fattar ju ingenting. Det är till
แกงไตปลา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
På allt eller inte?
มีความสุขหลายได้กินผักให้ท่านผู้ชมเบิง กดไลค์กดแชร์นี่หมายถึงกำลังใจเจ้าค่ะกำลังใจ
Ner dit eller?
เป็นกำลังใจ
Ja, då kanske han vill hämta det idag.
ดูมะขาม มะขาม พี่น้องป้องไป มะขามหน่อยสามสิบหกคน ร้อยกว่าบาทอยู่ค่ะนี่ ร้อยกว่าบาท ซื้อให้น้องหนูนาก่อน นางมากินอันสมๆลูกก็ได้โอ้
Det är sju pallar i modul fyra och tre pallar på godset.
แห้วก็มี
Sju pallar radios i
เม็ด กระถินเรามีแล้วสตอเราก็มีแล้วเอาดอกแคก่อนนะคะ
fyran.
ดอกแค มีอยู่สามแพ็ค ดอกแคมีอยู่สามแพ็ค เอาแม่งมันหมดนี่แล้ว ดอก แค
Ja, men han hämtar imorgon.
เนาะดอกแค อยู่สามแพ็ค ไปรับไทสัน ดอกแคสามแพ็คเอาไปบดนี่แหละค่ะ
Ja, jag säger att han kommer om, om en halvtimme och hämtar det. Ja, bra.
ว่าไทสันหรือเปล่าปะ
Bra. Tja. Kanon, puss på dig, hej.
ไทสัน How about ไทสัน
I talk work.
อ๋อ โอ้ มะเขือลุงมะเขือเหลือง ดูดูฝั่งคนนี้ส้มโอนี่บ่รู้มันอร่อยไหมไม่กล้าบ่กล้ากินบักส้มโอถ้ามันของไทยสิแซ่บอยู่มันเป็นของไทยบ่บักส้มโอนี่ มันเป็นของไทยบ่บักส้มโอพี่น้อง อะ เออมันใช่ของไทยหรือเปล่า ไปก่อนนะคะอันนี้ซื้อของแป๊บหนึ่ง ตีนกงตีนไก่ คุณปากปนปากเป็ดตีนเป็ดก็มีนะคะนี่ตีนเป็ด นี่ ตีนเป็ดอันนี้ ตีนไก่หรือตีนเป็ดน้อยเนี่ย อ๋อตีนไก่โอเคเอาตีนไก่ โอ้ยตับน่ากินมาก โอ้ยตับหรืออะไรเนี่ยโอ้ยปากเป็ด โอ้ยแต่กินที่เอาไปก่อนนะคะ ไข่ ไม่มีหมดทุกอย่างแบบที่นี่เอาก่อนนะคะทีนี้ ไข่ก็มี อ่ะ อันนี้มันคืออะไร เอ๊ะ ไข่อ่อน เอาไข่อ่อนไปกินก่อนนะคะ ไส้หมูไม่เอา ไข่อ่อนอันนี้คืออะไรเนาะนอน ตับไตไส้พุง ปากเป็ดโอ้ อันนี้มันคืออีหยัง โอ้ยตีนไก่ เหมือนกัน อืม ตีนไก่ โอ้โหสามอันนี้ อันนี้ไข่อ่อนนะคะ สามร้อยแปดสิบบาท อันนี้ก็ ตีนไก่ มีไส้ตันไหม มีไส้ตันไหมไส้ตันไม่มีเนาะ ไส้ตันบ่มีอยากกินไส้ตันมาก ป้าป้าแหนม อิซิเบลฮน อิซิเบล ชื่อว่าแหนม ลูกกระไดอ้าว ลูกชิ้นปลา โอ้ยลูกชิ้นปลาไปกินก่อนนะคะ ลูกชิ้นปลาสองห่อ โอ้ยนี่พี่น้องเอ๋ย ถ้ามันมาช้อปปิ้งแล้วมันก็สนุกแบบนี้แหละมีแต่จะเอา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  ชิ้นปลา ปลาสลงปลาสลิด แหนม ลูกสาวอยากกินแหนมอิซาเบลนะมากหลายแหนม ป๊าป๊าแพนเค้ก also
Va?
แพนเค้ก also แพนเค้กไทยแพนเค้กเอ้ยแพนเค้ก
Mm.
ถั่ว ถั่วสติ๊กเกน
Det gör vi.
แพนเค้ก <laughs> ไม่เตียวแพงๆเนาะอาหารไทยนี่เฮ้ย แม่นบ่ แพงเนาะ นี่เราแพงๆ โอ้ยเอานี้ไปกินก่อนนะคะอันนี้สี่สิบแปดคูณ ของมักเลย กระปูเค็มเค็มอีกกระปูไปตำบักกอมันเค็มพดเนี่ย อันนี้มัก อ่ะ ไป อันนี้ไปกินกับสลงสลัดจ้ะค่ะอร่อย ป้าป้า
Mm.
I think I think that chicken food chicken
Yeah, it is. Not.
อ่ะ food chicken Isabel
But we have one bag there. Come.
อืม มันมีอีกอันหนึ่งสงสัยจะเป็นตีนไก่พิเศษหรือเปล่าคนละอันกันหรือเปล่าไม่รู้ food chicken โอ้คะน้าก็น่ากิน โอเคนะคะเดี๋ยว หาซื้อของก่อนนะคะ ถ้าให้เบิ้งให้ท่านผู้ชมเบิ้ง กว้างคักกว้างแน่